เดี๋ยวนี้นะครับการปลูกพืชผักผลไม้ให้ได้ผลดีนะครับ จะต้องทำในโรงเรือน โรงเรือนปลูกพืชนะครับมีอยู่หลายแบบนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำโรงเรือนอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ก็มีความสำคัญมากขึ้นนะครับ เรียกว่าโรงเรือนแบบ อี แวป นั่นเอง โรงเรือน อี แวป หรือว่า Evaporative Cooling System นะครับ เป็นโรงเรือนที่มีการปรับอุณหภูมิในโรงเรือนนะครับ ให้เหมาะสำหรับการปลูกผักผลไม้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนมากขึ้นนะครับ เวลาปลูกผักผลไม้เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับในบางช่วง เพราะฉะนั้นโรงเรือน อี แวป เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ เพื่อให้สามารถปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งส่วนที่เพิ่มเติมจากโรงเรือนทั่วไปก็คือส่วนที่เรียกว่าระบบ อี แวป นะครับ เป็นระบบความเย็นที่ใช้การระเหยของน้ำนะครับ มาทำให้อากาศภายในโรงเรือนเย็นขึ้นนะครับ โดยปกตินะครับ ถ้าข้างนอกนะครับ อุณหภูมิประมาณ สามสิบ นะครับ ข้างในก็จะแตกต่างกันประมาณ ห้า องศานะครับ ส่วนประกอบหลักๆก็คือ cooling pad นะครับ ซึ่งเป็นกระดาษอัดสีน้ำตาลนะครับ cooling pad ตัวนี้นะครับ จะมีการสูบน้ำนะครับจากถังน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ไหลผ่านลงมานะครับ จากด้านบนลงด้านล่างน้ำนะครับ ก็จะมีที่รองรับกลับไปสู่ถังนะครับ วนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือพัดลมนะครับ ซึ่งพัดลมนะครับ จะดูดอากาศนะครับ ผ่านระบบ cooling pad เข้าไปนะครับ ทำให้เกิดความเย็นนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับ เรานิยมใช้โรงเรือนแบบ อี แวป นะครับ แบบการเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ได้มีการนำโรงเรือนแบบ อี แวป มาใช้ในการปลูกพืชมากขึ้นนะครับ เช่นพวกสลัด มะเขือเทศ สตรอเบอรี่นะครับ เนื่องจากว่าต้นทุนไม่สูงเหมือนกับการเปิดแอร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการเอาไปใช้ในการปลูกพวกกัญชงกัญชาด้วย ซึ่งในการก่อสร้างโรงเรือนแบบ อี แวป นะครับ ก็จะใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ขนาดของโรงเรือนนะครับ ถ้าเราเอามาปลูกพืชที่มีมูลค่าสูงนะครับ ก็จะสามารถคืนทุนได้ภายในเวลา สองถึงสาม ปี นอกจากนั้นนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็ได้มีการนำระบบ สมาร์ทฟาร์ม นะครับ เข้ามาใช้ในโรงเรือน อี แวป มากขึ้นนะครับ ทำให้เราสามารถวัดอุณหภูมิความชื้น แล้วก็ควบคุมอุปกรณ์ต่างๆได้แบบเรียลไทม์ด้วย หรือว่าจะติดกล้องนะครับ เพื่อดูการเจริญเติบโตของพืชที่เราปลูกเอาไว้ก็ได้ด้วยนะครับ สำหรับข้อดีของระบบ อี แวป นะครับ นอกจากจะใช้เงินลงทุนน้อยกว่าการติดแอร์แล้วนะครับ ก็ประหยัดค่าไฟกว่าการใช้ air condition นะครับ แต่ว่าข้อเสียของระบบนี้นะครับ ก็คือจะต้องมีแหล่งน้ำเพียงพอนะครับ สำหรับการเติมน้ำตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ความชื้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็คือเรื่องของความชื้นในโรงเรือนจะค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับระบบอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปลูกพืชแล้วก็มีโอกาสจะเกิดโรคได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจโรงเรือนปลูกพืชแบบ อี แวป นะครับ แล้วก็ระบบ Smart Farm นะครับ สามารถติดต่อได้ที่พันดีออร์แกนิกฟาร์มครับ